ถ้าหากว่ารักจบลงด้วยความ
พวกมึงจะกลัวอะไรนักหนาวะอย่าลืมสิว่ารับเงินมาแล้วไป
อะไรวะ เลือด
ที่นี่ไม่ต้อนรับพวกมึง ออกไป
กูจะไปไหนกลับมาก่อน กูไม่กวนมึงหรอกนางผีบ้า มึงเจอกูแน่ อีผีบ้า ฝ่ายแก่ใจไหมล่ะมึง จะไม่ปล่อยกูอีก
กูบอกให้ออกไป
ไปแล้ว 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 ท่านเจ้าคุณ
กูให้มึงไปฆ่ามัน แล้วมึงหนีลนลานเป็นหมากลับมาทำไม
ก็ลองถามไอ้สายสิญจน์กระจอกนี่ดูสิ ว่าจะทำอะไรมันได้ ไม่โดนผีหักคอก็บุญแล้ว
อีมาลัย
ฉันไม่เอาด้วยแล้ว สู้กับคนยังพอว่า แต่สู้กับผี ฉันจะเอาอะไรไปสู้
มึงต้องสู้ มึงลืมไปแล้วเหรอไง ว่าใครเป็นคนประกันตัวมึงออกมาแล้วให้เงินมึงใช้
ตกลงท่านเจ้าคุณจะให้ฉันทำอะไร คงไม่ได้มีจิตใจเมตตา ประกันตัวฉันออกมาเล่นๆหรอกนะ
ถ้ามีโอกาสก็ฆ่าไอ้หนุ่มไม้นั่นซะ
ไอ้ไม้ที่จีบนางเลไลน่ะเหรอ มันทำอะไรท่านเจ้าคุณ
ไม่ต้องรู้ ทำตามที่สั่งก็พอ ฉันส่งคนไปอีกกลุ่มหนึ่ง ถ้ามันทำงานสำเร็จก็แล้วไป แต่ถ้าไม่สำเร็จ เองก็จัดการเก็บกวาดให้เรียบร้อยอย่าให้สาวมาถึงตัวฉันได้
ไม่ต้องห่วงท่านเจ้าคุณ เงินถึงสักอย่าง จะทำอะไรก็ได้ จัดการให้เรียบร้อยแล้วไง ท่านจะอะไรอีก แล้วมันเดือดร้อนถึงท่านไหม นั่นมันเป็นผีท่านจะให้ทำยังไงล่ะ
ถ้ากูหาทางให้มึงได้ มึงจะฆ่าไอ้ไม้ได้ไหม
ยิ่งกว่าได้ ถ้าไม่มีไอ้ผีนั่นสักตัวจะไปเผาไอ้เลื่อนผีสินนั่นให้วอดเลย
ออกไป
กูไม่ไปไหนทั้งนั้น
ตัวมันไว้
ไปกู ไปกู
กูจะไล่อีปอบนี่เอง
ไปกู ไปกู
โอมเพียง
ไปกู ตาย
ปอบเป็ดอย่างมึง มีฤทธิ์เท่านี้เองเหรอวะ โออาวุธังปฏิสังขาโยนะโมพุทธายะ
เพื่อน ฟื้นแล้วน้องเขาฟื้นแล้วน้องเขาขึ้นเร็วๆ เพื่อน เป็นไงบ้าง
ปอบ ออกจากตัวเองแล้ว
จบสักทีนะ
แล้วหลวงพี่รู้หรือเปล่าว่ามันอ้างตัวเป็นคุณเมือง
ทั้งหมดก็เพื่อหาความจริง มันเป็นชะตา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ได้ที่ YouTube ช่อง 8 ค่ะ
ฉันแค่ทำสิ่งนี้ที่ใจ ต้องการเหลือแค่เธอจะยอม รับมันไป